สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆ ท่านนะครับ พบกับเราช่องพังปีใหม่แล้วก็พังปีใหม่ Channel นะครับ ครับผม โอ้ย นะโมหน่อยนะ โอ้ย คิดฮอดเด้ คิดฮอดเด้ ผู้ <laughs> ดินตั้งหลังปีกันแล้วก็เข้าปาก คิดฮอดกันแฮง ร้องทักเลยครับแม่โม เปิ้น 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 เอ้ย คิดฮอดกันหลายมื้อ สาวปีเดินออกกำลังกายนะครับผม มาวันนี้มาเยี่ยมน้องๆ นะครับผม คิดฮอดน้องๆ หลาย คิดฮอดน้องนะโม เมื่อกี้ก็ไปบ้านสาวอุ้มมาแล้ว เมื่อเช้าก็ไปทำบุญนะครับผม ตอนนี้มาเยี่ยมบ้านน้องนะโมก่อน ก็จะเขาอ้อมบ้านนะครับผม เดินออกกำลังกายยามเย็นนะครับผม ผมโง่เข้าบ้านพอดีครับ โอ้ เขาขอนหน่อยมาให้เล่นทางนอกตัวนี้ นะโมเล็ก นะโมน้อย คิดฮอดพี่ปีบ่ คุณ นะโมคิดฮอดพี่ปีกันเด้อ คุณ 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 มึง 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 เอ้ย กอดคอพี่ปีเลย คิดฮอดอีปีหลาย คิดฮอดอีปีหลาย คุณ ทั้งเมียทั้งลูก เอ้ย อยู่บ้านม่วนบ่ ถามน้องมึงอีหล่ะ เฮ้ย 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 มึง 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 พี่ปีสิไปพุ่น มึงนะ พี่ปีสิไปหาเสา มึงนะโมสิเอิ้นบ่ ไปฮอดเสาบ่ ต้องสั่งใจมึงก่อน สั่งใจมึงก่อน เฮ้ย นะโมเอิ้นแล้ว พี่เอิ้น เออ น้องเอิ้นแล้ว น้องเอิ้นแล้ว เฮ้ย ตัวมือเอิ้น รู้จักเรียกพี่นะครับผม ถอยมาดิพี่ พี่ มาเล่นนำพี่เร็ว ให้กอดแน่ ผมกอดแน่พี่ปี ผมกอดแน่ เออ ให้ผมกอดแน่ กอดหน่อย กอดหน่อย ขอกอดหน่อย อันน่ะ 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 ขอกอดแน่ ขอกอดแน่ โอ้ย อะไรคิดฮอดพี่ปีหลายตัว เอ้ย พี่ปีก็คิดฮอดทั้งแม่โมทั้งห้องน้องโมคือกันเด้ เอ้ย สามคู่สลิง เขาว่าพี่ไปหม่องใดนะโมตามไป <laughs> เอ้ย ให้ผมกอดแน่ ผมกอดแน่ พี่ปีผมกอดแน่ ถอยมาพี้ ให้น้องกอดก่อนนี่ เออ มาพี้ พุ้นหางซี้แล้ว อยาก เฮ้อ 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 ผมกอดแน่พี่ปี เพิ่น เพิ่น โอ้ ผมกอดแน่ ผมกอดแน่ เอ๊ะ คิดถึงกัน คิดรักกันมาก คิดฮอดกันหลาย อีพีไปออกงานได้ อีพีไปออกงาน อาลานะโมบ่ได้ไปเนาะ โอ้ย นะโมน้อยไปนำของม่วนคักเลย ไปแห่เทียนเข้าพรรษา อยู่บ้านน้องดาว โอ้ พี่ดาว เบ้ย เบิ่ง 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 ขาอย่างเหียนเพิ่น อยากกอดพี่ปี พุ้น ขาหลังเพิ่นมาเป็นง่อยต่อ ง่อยของเล่น ของเล่นผู้ใดว่า เขาออกมาข้างนอกแล้วนี่ เห็นบ่นี่ เออ ของเล่นนะโมตัวนี้แม่ ของเล่นอาลาตัวนี้แม่ โอ้ย ดู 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 แม่นะโมนะครับ แม่ผู้บ่าวน้องนะโมพุ้น พุ้น ผู้แม่จับใต้ ผู้น้อง โอ้ย ผู้ลูกจับบน <laughs> โอ้ย มึงครับ ดูครับ เอ้ย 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 โอ้ย นอ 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 โอ้ย ดูครับ พุ้น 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 แม่โมมาจุบ มาจุบกล้อง โอ้ย แม่โมมาจุบกล้อง โอ้ย สิปีนไปยังนั่น พุ้น พุ้น หาวแล้ว หาวแล้ว อีหล่าขึ้นขอนไป ขอนสิพาล้ม หาวแล้ว หาวแล้ว ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าหาวแล้ว พุ้น พุ้น กอดคอพี่ปีเลย โอ้ย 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 มันมีหยังกินอยู่ตั้งหัวพี่ปีนั่น เอ้ย อันใดอยู่ตั้งหัวพี่ปีแซ่บหมดเลยติ ขี้ดินก็แซ่บบาดนี่ โอ้ย ขี้ดินก็เอามาใส่ปากบาดนี่ ถอย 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 พากันเล่นทางพี้ แม่โมว่าพี่ปีมาทางพี้ ปีมาทางพี้ ปีมาทางพี้ เออ ได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าเพิ่นเห่า ถอยมาพี้ มาพี้ มาเล่นทางพี้ อย่าไปพุ้น ช้างไปอยู่ทางพุ้นนำ เอ้ย แม่โมก็หาพ่อให้ถอยมาพี่ เอ้ย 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 หาวแล้ว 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 ถอย ถอย มา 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 มาเล่นทางพี่ พาน้องมาเถอะพี่ เออ ถอย เกียร์ถอย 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 ถอย <laughs> โอ้ย นะโมเอิ้นแล้ว นะโมเอิ้นแล้ว เอิ้นพี่ เรียกพี่แล้ว พี่ไม่กลับเลย พี่มาเฮ็ดหยังนี่ มาเล่นน้ำ มากินน้ำ โอ้ย หิวน้ำแล้วครับ พี่น้องก็เอิ้น พี่กินน้ำก่อน กินน้ำฝน โอ้ น้ำฝนแซ่บหลาย น้ำฝนแซ่บหลาย เดี๋ยวพี่กินน้ำก่อน พี่กินน้ำก่อน โอ้ ตักปุ่นโวยวาย โวยวาย โวยวาย โอ้ย พี่กินน้ำอยู่ โอ้ย ถอยมาพี่ พี่ พี่จะกินน้ำ นะโมเรียกพี่นะครับผม เฮ้ย บ่ธรรมดาเลย เอิ้น เอิ้น โอ้ย มันสิหงายท้อง มันสิหงายท้องเนี่ยละคือ โอ้ย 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 มันสิตก <laughs> ถอย พี่ พี่ ถอยมาพี่ ถอยมา พากับว่าน้องมาเลยนะพี่ ขายเหียนบ่ธรรมดาเด้อนะโมน้อย เอ้ย พุ่น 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 คักเลย ถอย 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 มาพี่ พี่ สร้างเพิ่น สร้างเพิ่น ถอย พี่หน่อย เอ้ย เอ้ย ถอยมา มา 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 เดี๋ยวจะไปหาอีแม่ก่อน ได้เวลาเดินทางกลับแล้วนะครับ โอ้ ได้เวลาเดินทางกลับแล้ว พอหายคิดฮอดแล้ว พอหายคิดฮอดแล้ว เอ้ย พอหายคิดฮอดแล้ว พอหายคิดฮอดแล้วบัดนี้ เฮ้ย ห่าวใส่เครื่องตัดหญ้า ได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้า ตัดหญ้า เพิ่นตัดหญ้าถักข้างบ้านนะครับผม แม่โมห่าวแล้ว ออกจากบ้านน้องแล้วนะครับ นี่ พอเซาหายคิดฮอดกันแล้ว อุ้ย มาเจอใครอยู่นะ อุ้ย อีแม่ข่อยตัวนั้น อีแม่ข่อย อีแม่ข่อยมาแล้ว พุ่น อีแม่ อีแม่กลับมาแล้ว พุ่น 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 มาตักพี่ <laughs> มา พุ่นน่ะ แม่เอิ้นอยู่พุ่น พุ่นน่ะ เห็นบ่ แม่เรียกอยู่พุ่น ไปกินกล้วย ไปกินกล้วย แม่ว่า กินกล้วย ไปกินกล้วย โอ้ย พ้อพี่อรไทยพอดีเลย <laughs> โอ้ย สิเข้าบ้านบ่เนาะบัดนี้ เอ้า บัดนี้พี่ออไทยไปออกกำลังกายแล้วครับ เข้าบ้านให้เราเลย ไปบอกอีแม่ก่อน พุ่น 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 เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว ไปบอกอีแม่มื้อนี้อีหนูไปหาน้องๆ หาน้องนะโมกำลังมา เพิ่นลักกี้เพิ่นกัน ตามแล้ว เอาบอกอีแม่ก่อน อีหล่าไปเที่ยวม่วนๆ ไปหาน้องอุ้ม มาน้องนะโม โน่นลักกี้เพิ่นต้อนรับนะครับผม มาบอกแม่นะครับ โอ้ย อีหล่าม่วนคักเด้อมื้อนี้ ไปหาน้องๆ หลายๆ เชือกเลย สนุกหลาย เอ้ย ม่วนบ่อีหล่า ม่วนบ่ อีหล่าม่วนบ่ อีหล่าม่วนบ่ พุ่น มาบอกให้แม่แล้ว อีหล่าไปเที่ยวไสมา แม่ถาม แม่ถาม โอ้ย อีหล่าไปเล่นเที่ยวช้อปปิ้งพุ้นน่ะ ไปหาสาวอุ้มกับน้องนะโม เอ้ย มาบอกอีแม่ม่วนคักหลาย น้องนะโมก็เอิ้น เอิ้นสิมาก็มาบ่ได้ นะโมน้อยเอิ้นเรียกพี่ไว้ โอ้ย คักแท้ โอ้ย อย่าไปลงหลุมหลาย มันจะจืน เพิ่น เก่าก็หยัง อยู่ เดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากๆ นะครับผม ก็อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะครับผม เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ